ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถูกกดดันทำหญิงท้อง เปิดบ้านแซ็คชุมแพ คิดอยากเด็ดดอกฟ้า แม่ไม่ปลื้ม ทับทิม สั่งเลิกคบ คิดอยากเด็ดดอกฟ้า แม่ไม่ปลื้ม ทับทิม สั่งเลิกคบ เปิดบ้านแซ็ค ชุมแพ ตัดสินใจยอมออกวงการ สังคมรับไม่ได้ เจอแรงกดดันหนัก ทำผู้หญิงท้อง เป็นอีกนักร้องหนุ่มที่มาแรงในช่วงนี้สำหรับเจ้าของเพลงคำแพง อย่างแซ็ค ชุมแพ ที่มียอดชมทะลุ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านวิวแล้ว แต่น้อยคนอาจไม่ทราบว่ากว่าจะเป็นแซ็ค ชุมแพได้นั้น หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่โชคดีที่นักร้องหนุ่ม มีครอบครัวที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจ งานนี้เลยขอพามารู้จักครอบครัวของแซ็ค ชุมแพ รวมถึงบ้านหลังใหม่แสนอบอุ่นในกรุงเทพ ถือเป็นบ้านหลังที่สองต่อจากบ้านเกิดในอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น โดยบ้านหลังใหม่หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอยโดยรอบกว้างขวาง ส่วนห้องนอนก็แต่งแบบเรียบง่าย เต็มไปด้วยตุ๊กตาที่บรรดาแฟนคลับซื้อมามอบให้ แต่แซ็ค ชุมแพแย้มว่าปกติไม่ค่อยได้นอนที่บ้านเท่าไหร่ เพราะต้องเดินทางไปร้องเพลงตามงานตลอด ส่วนใหญ่ชีวิตอยู่บนรถตู้ และหลังจากเจอกรณีข่าวที่ทำผู้หญิงท้องทำให้นักร้องหนุ่ม แซ็ค ชุมแพเครียดหนักจนนอนไม่หลับ เจ้าตัวเผยว่ากระทบกับชีวิต ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตน และยอมรับว่าโกรธตัวเอง เพราะแก้ปัญหาไม่ได้เลย เมื่อถามว่าถึงขั้นเคยคิดกลับไปอยู่บ้าน ทิ้งวงการ ด้านแซ็คได้ตอบว่าใช่ครับ ทิ้งทุกอย่างเลย เรามาจากศูนย์ ทำไมเราจะไปอยู่ที่ที่เรามาไม่ได้ และที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้เพราะครอบครัวและกำลังใจ แล้วก็แม่ แม่บอกว่ามันมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วแม่อยากให้มองไปว่าข้างหลังของเรามีใครบ้าง ที่ก่อนเราสร้างมาด้วยกัน ก็ยังมีพี่น้อง นักดนตรี มีทีมงานทุกคน ถ้าเราทิ้งไปแล้ว เขาจะอยู่ยังไง ก็มานั่งคิด และเป็นอีกหนึ่งข่าวคราวที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับความสัมพันธ์ นักร้องสาว ทับทิมอัญญลิน กับนักร้องดัง แซ็ค ชุมแพ ที่เริ่มจากเป็นคู่จิ้นในรายการ ก่อนจะมีแววลุ้นนอกจอ เหมือนจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่กลับมีข่าวว่ารักนี้แม่ไม่ปลื้ม ฝ่ายหญิงหันไปคบไฮโซ กระทั่งมีประเด็น unfollow ไอ จี กันด้วย ขณะที่ทางสาวทับทิม อัญญลิน ก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่า ได้เจอกับแซ็ค ชุมแพในรายการบ่อย ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักและพูดคุยกัน แต่ไม่ได้ศึกษากัน สนิทสนมกันในขั้นของการร่วมงาน เป็นมิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ไม่มีเรื่องอื่น แทบไม่มีการคุยเป็นการส่วนตัวเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ